โอเค สวัสดีค่ะ อ่ะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอเรียนเกี่ยวกับดอกเบี้ยทบต้นเนาะ ก่อนหน้านี้เรียน เราเรียนเกี่ยวกับดอกเบี้ยคงต้น ทีนี้ดอกเบี้ยทบต้น แตกต่างจากดอกเบี้ยคงต้นยังไง แตกต่างกันตรงที่ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย มันคือผลรวมของดอกเบี้ยที่คำนวณได้ในแต่ละงวด ซึ่งมันเพิ่มขึ้นทุกงวด เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมมุติว่างวดที่หนึ่ง อ่ะ สมมุติว่างวดที่หนึ่งเนี่ย เธอมีเงินต้นเนี่ย งวดแรกนะ เงินต้นงวดแรกเนี่ย ได้จากอะไร ได้จากเงินต้นร่วมเริ่มแรกที่เธอฝากเข้าไปถูกปะ แต่พอมางวดที่สองอะลูก เงินต้นเนี่ยของเธอเนี่ย เงินต้นงวดที่สองมันจะได้จากดอกเบี้ย การคำนวณดอกเบี้ยจากอะไร จากเงินต้นของงวดแรก อ่ะ ก็คือดอกเบี้ยของงวดแรกเนี่ย มารวมกับเงินต้นของงวดแรก มันจะกลายเป็นเงินต้นของงวดที่สอง ทีนี้พอเงินต้นงวดที่สามล่ะ ก็ได้จากดอกเบี้ยที่คำนวณได้ในงวดที่สอง รวมกับเงินต้นของงวดที่สอง มันจะเป็นแบบนี้ไปทุกๆงวด เขาถึงเรียกว่าดอกเบี้ยแบบทบต้น ก็คือเอาเงินต้นเนี่ยรวมกับดอกเบี้ย ทบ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 ไปเรื่อยๆ อ่ะ เช่นอะไร เช่น อ่ะ อาจารย์มีเงินต้น หนึ่งหมื่นบาท คิดดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเขาบอกว่าทบต้นปีละครั้ง ทบต้นปีละครั้งนะ ดังนั้น หนึ่งปีก็จะคิดดอกเบี้ยหนึ่งครั้ง ถูกปะ เป็นระยะเวลาสี่ปี เขาถามว่า เป็นระยะเวลาสี่ปี ดังนั้นถ้าอาจารย์จะคิดหาดอกเบี้ยใช่ไหม อาจารย์ต้องคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เพราะว่าเขาบอกว่าทบต้นปีละครั้ง เห็นปะ ดังนั้นในการคำนวณดอกเบี้ยแต่ละงวด เรา เอ่อ พอเราคำนวณแต่ละงวดแล้ว เราต้องนำไปบวกกับเงินต้น เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อเป็นเงินต้นของงวดต่อไป ต่อไป ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ ดังนั้น อันนี้เขาบอกว่าระยะเวลาสี่ปีใช่ป่ะ อ่ะ ลองมาคิด ปีที่หนึ่ง ปีที่หนึ่งของเธอเงินต้นก็ยังเป็น หนึ่งหมื่นบาท ถูกป่ะ ทีนี้ดอกเบี้ยเธอก็คิดกี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี เขาบอกว่าทบต้นปีละครั้ง ดังนั้นไม่มีปัญหา คิดทุกปีอยู่แล้ว ปีที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นคูณสิบส่วนร้อยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งหมื่นก็คือ หนึ่งพัน พอมาปีที่สองเงินต้นของเธอจะไม่ใช่ หนึ่งหมื่นแล้วนะ แต่จะเป็นหนึ่งเอาเงินต้นของปีที่หนึ่งบวกกับดอกเบี้ยของปีที่หนึ่งกลายเป็นเงินต้นของปีที่สองก็คือ หนึ่งหมื่นบวกหนึ่งพัน กลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ยมันจะเป็นเงินอะไรลูก มันจะเป็นเงินต้นของปีที่สอง ดังนั้นในการคิดดอกเบี้ยของปีที่สองเราคิดจากเงินต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูก อ่ะ ดังนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็คือ เอาสิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คูณสิบส่วนร้อยก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะ ไปคิดปีที่สามต่อ ปีที่สามเงินต้นของเธอจะไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่จะเป็นเอาเงินต้นของงวดที่สองเนี่ยรวมกับดอกเบี้ยของงวดที่สองกลายเป็นเงินต้นของงวดที่สามก็คือปีที่สาม ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย โอเคไหม อ่ะดังนั้นเงินต้นในปีที่สามคือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยนะ นั้นดอกเบี้ยก็คิดจากเงินต้น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ก็คูณสิบส่วนร้อยได้ หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท ทีนี้เขาถามหาสี่ปีใช่ไหม อีกปีหนึ่งเธอลองคิดเองนะว่าได้เท่าไหร่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ถ้าต้องการหาดอกเบี้ยว่าได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เธอก็เอาปีที่หนึ่ง อ่า ดอกเบี้ยปีที่หนึ่ง รวมดอกเบี้ยปีที่สอง รวมดอกเบี้ยปีที่สาม และรวมดอกเบี้ยปีที่สี่ โอเคไหมคะ ดังนั้นดอกเบี้ย ทีเนี้ย นอกจากนี้ค่ะ ถ้าเธอไม่คิดแบบนี้นะ แบบนี้มันเสียเสียเวลา เพราะเธอจะต้องมาคิดทุกงวด ทุกงวด ทุกงวด ทีนี้เขามีวิธีการคิดที่มันเร็วกว่านั้น แล้วก็ง่ายกว่านั้น ก็คือ ถ้าเธอต้องการหาดอกเบี้ย หาได้จากเอาเงินรวมลบเงินต้น ซึ่งเงินรวมลบเงินต้นเนี่ย ซึ่งเงินรวมที่เราเคยเรียนมา ก็คือเกิดจากอะไร เกิดจากเอาดอกเบี้ยรวมกับเงินต้น ถูกไหมคะ ถูกปะ ดอกเบี้ยรวมกับเงินต้น แต่มันจะคิด มันจะใช้สูตรเงินรวมเนี่ย หรือใช้สูตรเงินรวมที่เคยเรียนมาก็คือคงต้นแบบคงต้นเนี่ย สูตรในการหาดอกเบี้ยแบบคงต้นก็คืออะไร สูตรหาเงินรวมแบบดอกเบี้ยแบบคงต้นก็คือ P คูณ หนึ่งบวก ไอ เอ็น ใช่ไหม แต่อันนี้มันคือดอกเบี้ยแบบทบต้น ดังนั้น สูตรมันในการหาเงินรวมมันจะไม่เหมือนกันลูก โอเคป่ะ งั้นในการหาเงินรวมแทนด้วยตัว S ถูกไหม นั้นจะได้หาได้จากสูตรก็คือ S เท่ากับ P คูณกับ หนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง n เห็นป่ะ ยกกำลัง n นะ ทั้งหมดยกกำลัง n ที่มาดูทีละตัวเหมือนกันเลย พี ไอ เอส คือเงินรวมของดอกเบี้ยแบบทบต้นนะลูก ดอกเบี้ยแบบทบต้น P คือเงินต้น I คืออัตราดอกเบี้ยต่องวด ต่องวดนะ N คือจำนวนงวด โอเคป่ะ N คือจำนวนงวด อ่า แตกต่างกันนะ ดังนั้นในการที่เธอจะหาลูก หา I กับ N เน้นตรงนี้ I กับ N ค่ะ ในการที่เธอจะใช้สูตรเนี้ยในการหา เอ่อ เงินรวม I กับ N ในการแทนค่า I กับ N เธอจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยเดียวกันลูก อืม เปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกัน ก็คือหน่วยเวลาเดียวกันนั่นแหละ โอเคป่ะ เช่น อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า เช่น อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าคิดทบต้น ทุกทุกครึ่งปี ระยะเวลา สองปี อืม ขอเขียนย่อแล้วกัน ดังนั้นการที่เธอจะคิด I กับ N I กับ N เธอจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยเดียวกัน คือเขาบอกว่าคิดทบต้นครึ่งปี ดังนั้นเธอจะต้องคิดทั้งสองอย่างในหน่วยก็คือหน่วยครึ่งปีก็คือหน่วยกี่เดือน หกเดือนถูกไหม ดังนั้นครึ่งปี ครึ่งปีก็คือครึ่งหนึ่ง อันนี้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกไหมลูก ดังนั้นมา อ่า เขาบอกว่าคิดทบต้นทุกๆครึ่งปี ครึ่งปีก็คือครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่ ก็คือเท่าไหร่ สิบสอง ถูกไหม ก็คือเอายี่สิบสี่หารสิบ หารสอง ถูกไหมลูก ก็คือครึ่งหนึ่งได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ ต่องวด ซึ่งงวดอันนี้ก็คืองวดครึ่งปี โอเคป่ะ ส่วน N ล่ะ N ระยะเวลาสองปี เธอก็ต้องทำให้เป็นครึ่งปีเหมือนกันลูก ซึ่งครึ่งปีมันกี่เดือน ครึ่งปีมันหกเดือนใช่ไหม ดังนั้นสองปีเนี่ยมันยี่สิบสี่เดือน งั้นเขาจะคิดทบต้นเนี่ยทุกๆหกเดือน ก็เอายี่สิบสี่หารหก ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับสี่ ก็กลายเป็นสี่งวด งั้น N ของเธอจะได้เท่ากับสี่งวด โอเคนะ อ่ะ ผ่าน นี่มาดูตัวอย่าง นายโชคกู้เงิน สี่หมื่น บาท เสียดอกเบี้ยในอัตรา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทบต้นปีละครั้ง อืม อ่านโจทย์ดีนะ ทบต้นปีละครั้ง ระยะเวลา สาม ปี จงหาดอกเบี้ย ซึ่งในการหาดอกเบี้ย ดอกเบี้ยหาได้จากอะไร เอาเงินรวม ลบเงินต้น ถูกไหม เงินรวมลบเงินต้น อ่ะ ทีนี้เงินรวมลบเงินต้น หาดอกเบี้ยจากเงินรวมลบเงินต้น แต่เธอรู้เงินต้น แต่เธอไม่รู้เงินรวมค่ะ ถูกปะ ดังนั้นเธอต้องหาเงินรวมลูก ก็คือสูตรหาเงินรวมก็คือ S เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง N มาแยกทีละตัว P คือเงินต้น เงินต้นเท่ากับ สี่หมื่น บาท I คืออัตราดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต่ออะไร ต่อปี ซึ่งเธอต้องอ่านโจทย์เขาบอกว่าทบต้นปีละครั้ง ดังนั้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลยค่ะ เพราะมันต่อปีอยู่แล้ว ทบต้นต่อปี อ่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วน N ล่ะ N มีหน่วยเป็นปียัง ระยะเวลามีหน่วยเป็นปีแล้วก็คือ สาม ปี ดังนั้น N เท่ากับ สาม ได้เลย อ่ะ ก็แทนค่าได้เลยค่ะ S เท่ากับ สี่หมื่น คูณ หนึ่ง บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคือ สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย ทั้งหมดยกกำลัง n สิบสอง ส่วนร้อยมีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง นั้น หนึ่ง บวก ศูนย์จุดหนึ่งสอง ได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง ก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่น คูณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ทั้งยกกำลังสาม อ่ะ n คือ สาม ลืมเขียน อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ยกกำลังสามเลยค่ะ สี่หมื่นคูณ แบบนึงนะ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่เก้าสองแปด แล้วก็คูณ สี่หมื่นค่ะ จะได้เท่ากับ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ค่ะ บาท อย่าลืมเขียนหน่วยนะ ดังนั้นเงินรวมค่ะ เงินรวมดอกเบี้ย ก็คือเงินต้นรวมดอกเบี้ยเนี่ย ได้เท่ากับ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บาท แต่เขาต้องการหาดอกเบี้ย งั้นดอกเบี้ยหาได้จากเอาเงินรวมลบเงินต้น ก็คือเงินรวมก็คือ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ลบเงินต้นคือ สี่หมื่น ดังนั้นดอกเบี้ยเธอก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ค่ะ บาท เรียบร้อย อันนี้คือดอกเบี้ย โอเคนะ ผ่านนะคะ ต่อไป อ่ะ ลองดูตัวอย่างที่สอง เขาบอกว่าพานี พานีนะ กู้เงิน สามหมื่น บาท เสียดอกเบี้ยในอัตรา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทบต้นทุกๆหกเดือน เป็นระยะเวลา สอง ปี จงหาดอกเบี้ย โอเคไหม จงหาดอกเบี้ยค่ะ อ่ะ ดังนั้น เธอก็ต้องหาดอกเบี้ย โดยดอกเบี้ยหาได้จากอะไร เงินรวมลบเงินต้น แต่ แต่อะไร แต่เงินต้นเธอรู้ แต่เงินรวมเธอไม่รู้ค่ะ ดังนั้นเธอต้องหาเงินรวมจากสูตรก็คือ S เท่ากับ P คูณ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง N อ่ะ มาแยกทีละตัว P คือเงินต้น เงินต้นเท่ากับ สามหมื่น บาท I คืออัตราดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วน N เท่ากับ สอง ปีใช่ไหม แต่เธอดูดีนะ เขาบอกว่า ทบต้นทุกๆ หก เดือน ดังนั้นเธอจะต้องทำให้หน่วยทั้ง I และ N เป็นหน่วยทุกๆ หก เดือน โอเคไหม แปลว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใช้เป็น I ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เธอจะต้องเปลี่ยนเป็นทุกๆ หก เดือน ดังนั้นวิธีการหา อ่ะ เธอจะเอา สิบแปด ไปหารสองก็ได้ ก็คือรู้ว่าครึ่งปี แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นครึ่งปี เขาให้เป็นเดือนอื่นมา ทุกๆกี่เดือนไม่รู้ ดังนั้นวิธีการหาก็คือให้เธอเอา สิบแปด เอาไปเฉลี่ยเป็นรายเดือนก่อน ก็คือหาร สิบสอง อ่ะ เฉลี่ยเป็นต่อเดือนใช่ป่ะ ทีนี้มันทั้งหมดกี่เดือน ทุกกี่เดือน อันนี้ทุกหกเดือนก็เอาไปคูณหก โอเคไหมคะ แต่ถ้าทุก ทุกๆสามเดือนก็คูณอะไร คูณสาม โอเคไหม หรือใครมีวิธีง่ายกว่านี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ อ่ะ ดังนั้นก็ตัดลูกตัดทอน หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง สองหนึ่งสอง สองอะไรได้สิบแปด สองเก้า ดังนั้นได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่องวด ต่องวด งวดนี้งวดทุกกี่เดือน งวดทุก หกเดือน เห็นปะ ดังนั้นอันเนี้ย N ของเธอคือก็ต้องเปลี่ยนเป็นทุกหกเดือนเหมือนกัน อ่ะ งั้น N เท่ากับทุกหกเดือน เอ่อ สองปีมียี่สิบสี่เดือนก็เอายี่สิบสี่หารอะไร ยี่สิบสี่หารหกลูก เท่ากับกี่งวด สี่งวด เรียบร้อยได้แล้ว แทนค่าเลยค่ะ S เท่ากับ สามหมื่น คูณกับ หนึ่ง บวก เอ่อ I เท่าไหร่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าส่วนร้อย ทั้งหมดยกกำลังสี่ เก้าส่วนร้อยได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ สามหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ยกกำลังสี่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ยกกำลังสี่ ได้เท่ากับ สามหมื่น คูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งหกหนึ่ง อ่ะ แล้วเอาไปคูณ สามหมื่น ค่ะ เท่ากับ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุด มันจุดสี่สี่แปดสาม อาจารย์ปัดให้เหลือสองตำแหน่งก็คือสี่ห้าบาท แต่เขาต้องการหาอะไร หาดอกเบี้ย ดังนั้นเราได้เงินรวมมา เราก็ต้องไปหาดอกเบี้ยต่อ อืม ดอกเบี้ย เท่ากับเงินรวม ลบเงินต้น งั้นเงินรวมก็คือ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า เงินต้น สามหมื่น ลบ สามหมื่น ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า บาท เรียบร้อยค่ะ นี่คือดอกเบี้ย แค่นี้เอง ดังนั้นในการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น ถ้าเธอจะใช้สูตรนี้เนาะ เธอจะต้องทำหน่วย I กับ N เนี่ย ให้มันเหมือนกัน โอเคไหมคะ ทำให้มันเหมือนกันค่ะ คือถ้ามันบอกว่าทุกๆหกเดือน เธอก็ต้องทำ I กับ N I กับ N เป็นทุกๆหกเดือน โอเคไหม ทีนี้ เอ่อ ในการคำนวณนะคะ ดอกเบี้ย มันจะมีการคำนวณดอกเบี้ยของเงินฝาก ซึ่งการคำนวณดอกเบี้ยแบบขอ เอ่อ ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย ในการฝากเงินกับธนาคารใช่ไหม เธอจะเห็นมีฝากประจำกับฝากแบบออมทรัพย์ถูกปะ ทีนี้ในการฝากแบบออมทรัพย์เขาก็จะคิดดอกเบี้ยแบบปกติเลย ก็คือเป็นปีครบปีแล้วค่อยคิด อ่ะ แต่ถ้าเป็นฝากประจำค่ะ ฝากประจำ มีฝากประจำสามเดือน ฝากประจำหกเดือน ฝากประจำหนึ่งปี แล้วก็สองปี ธนาคารเขาจะคิดดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากเนี่ยแบบทบต้น แบบดอกเบี้ยทบต้น แต่ผู้ฝากเงิน เธอจะต้องเสียภาษีเงินฝากร้อยละสิบห้า โดยร้อยละสิบห้าเนี่ยคิดจากอะไร คิดจากดอกเบี้ยลูก สมมติว่าเธอฝากไปสองหมื่น สองหมื่นนะ อืม เธอได้ดอกเบี้ยมาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท เขาก็จะคิด เนี่ย คิดดอกเบี้ยลูก คิดภาษีจากดอกเบี้ยก็คือร้อยละสิบห้าเปอร์ ร้อยละสิบห้า ดังนั้นเธอจะต้องเสียภาษีสิบห้าบาท โอเคไหมคะ ก็คือธนาคารเขาจะหักภาษีดอกเบี้ยไว้ทุกครั้งที่มีการคิดดอกเบี้ย ส่วนภาษีค่ะ ภาษีนั้นผู้ฝากเงินเนี่ยสามารถขอคืนได้ อาจจะขอคืนได้ทั้งหมดหรือแค่บางส่วนขึ้นอยู่กับว่าในการนำดอกเบี้ยเนี่ยที่ได้เนี่ยเขาไปรวมกับเงินได้ของเธอเนี่ย แล้วถ้ามันถูกหักในภาษี อ่า ถูกหักภาษีในอัตราใด ถ้าถูกหักภาษีในอัตราที่สูงกว่า ก็เธอก็ไม่ต้องยื่นภาษีรวมดอกเบี้ย แต่ถ้าถูกหักในอัตราที่ต่ำกว่า ก็จะได้ภาษีคืนแค่บางส่วน แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ฝากเนี่ยเขามีเงินได้เนี่ยขั้น ขั้นที่มันไม่ต้องเสียภาษีอะลูก เออ ก็จะได้ภาษีดอกเบี้ยคืนทั้งหมดไปเลย เห็นปะ ดังนั้นอัตราภาษีดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะคิด จะคิดนะลูก ร้อยละสิบห้า แต่เวลาเขาคิดเนี่ย เขาจะคิดเป็นก้อนๆนะ สมมุติว่า เธอเอาเงินไปฝากวันที่สิบสอง มกรา หกห้า สองหมื่นบาท ครบสามเดือนเขาก็คิดให้ทีหนึ่งถูกไหม อ่ะ ไอ้สองหมื่นตัวเนี้ยเธอได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาก็ต้องมาเฉลี่ยไอ้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย เฉลี่ยเป็นทุกกี่เดือน ทุกสามเดือน ซึ่งถ้าตาม ตามความเป็นจริง ทุกสามเดือน เธอก็ต้องดูเศรษฐกิจอีก สิบสอง สิบสอง มกราก็จะครบวันที่เท่าไหร่ สามเดือน สิบสอง เมษาใช่ป่ะ หกห้า พอครบเนี่ย ครบสามเดือน เขาก็จะคิดดอกเบี้ยให้เธอ อ่ะ คิดดอกเบี้ยให้เธอ ก็คือดอกเบี้ยจากเงิน เงินต้น สองหมื่น แหละ แต่ถ้าในระหว่างนั้นน่ะ ในระหว่างก่อนถึงวันที่สิบสองเนี่ย เธอไปฝากเงินก้อนใหม่ ก็คือ อ่ะ วันที่สิบห้า มกรา เธอไปฝากเงินก้อนใหม่อีก สองหมื่น บาท อ่ะ เขาจะไม่ได้นำเงินต้นสองก้อนเนี่ยมารวมกันแล้วคิดดอกเบี้ยให้เธอในวันที่สิบสองนะคะ ไม่ใช่นะ ในวันที่สิบสองเขาจะคิดแค่ก้อนนี้ลูก แค่ก้อนนี้ ก้อนวันที่สิบสอง ก้อนที่จะครบสามเดือนในวันเนี้ย แต่ไอ้ก้อนวันที่สิบห้าล่ะ เขาก็จะไปคิดไอ้พอมันครบสามเดือน ดังนั้นมันแยกก้อนกันนะ แยกก้อนการคิดดอกเบี้ย พอครบสามเดือนแล้ว ถ้าอัตราดอกเบี้ยคือเศรษฐกิจมันแย่ลง เขาอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เธอก็ต้องยอมรับอย่างอย่างหนึ่งว่า พอครบสามเดือน ถ้าเธอต่ออายุ อ่า ต่อไม่ได้ถอนอะไรมา ไม่ได้ถอนดอกเบี้ย หรือไม่ได้ถอนเงินต้น ออกมา พอครบสามเดือนแล้ว ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ย เธอก็ต้องยอมรับในตรงนั้นว่า เฮ้ย ดอกเบี้ยเธอจะได้แค่เท่านี้นะ สมมุติว่าครบสามเดือน เขาเปลี่ยนเป็นอัตราดอกเบี้ย ก่อนหน้านั้นอ่ะ เขาได้อัตราดอกเบี้ย อ่ะ สมมุติวันที่สิบห้าเนี่ย สิบห้ามกราเนี่ย เขาเปลี่ยนดอกเบี้ยของเธอไปละ คืออัตราดอกเบี้ยใหม่ ไอ้ก้อนเนี้ย ไอ้เงินก้อนเนี้ย เงินก้อนสองหมื่นเนี่ย เธอก็ต้องได้อัตราใหม่ เช่น เขาบอกว่าอัตรา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัน ไอ้เงินก้อนเนี้ย ก้อนสองหมื่นเนี่ย วันที่สิบห้าเนี่ย มันก็ต้องคิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถูกปะ พอก้อนนี้ อ่ะ ก้อนวันที่สิบสอง มันมาครบสามเดือนในวันที่สิบสอง มันก็จะปรับก้อนเนี้ยให้ได้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เก็ตปะ โอเคนะ งั้นก็ต้องดูเศรษฐกิจ แต่ในโจทย์ที่อาจารย์ให้มาต่างๆอ่ะ อาจารย์ไม่ได้เปลี่ยน เฮ้ย เดี๋ยวในโจทย์แบบฝึกหัด เดี๋ยวเรามาเรียนในห้อง เดี๋ยวอาจารย์สอนในห้องแล้วกัน อันนี้ให้เธอ เอ่อ เรียนแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวอาจารย์ให้งานตอนออนไลน์ เดี๋ยวจะมีการเช็คชื่อเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบแค่เท่านี้เนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ